สวัสดีค่ะ มาพบกับ Archii Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องซื้อโน๊ตบุ๊กยังไงให้พลาดนะคะ <laughs> คือว่าอย่างนี้นะคะ เมื่อวานชีก็ไปซื้อโน๊ตบุ๊กใหม่มานะคะ ซึ่งโน๊ตบุ๊กเก่าของชีเนี่ยมันแบบเก่ามากๆเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เป็น เอช พี ProBook ซึ่งอายุประมาณ เก้า ปีมาแล้วนะคะนี่ นี่ แล้วก็มันเก่ามากๆเลยนะคะ อย่างไอตัว ช่องที่มีพัดลมระบายอากาศนะคะ ก็แตก เพราะว่าเราหยิบบ่อยนะคะ เราหยิบอย่างเงี้ย หยิบอย่างนี้แล้วมันก็แตกนะคะ แล้วก็ เนี่ยเราก็เลยแบบเปรียบเทียบกันสองตัวนะคะ ชีก็เลยเลือก Lenovo เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู เนี่ยเป็น Core ไอ ห้า นะคะ Lenovo ตัวนี้ก็เป็นรุ่น เขาเรียกว่าอะไรอะ Idea ideapad l สามสี่ศูนย์ Gaming นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า Gaming คืออะไรนะคะ เออ ก็คือเนี่ยสภาพก็สวยงามนะคะ เนี่ยนะคะ แป้นคีย์บอร์ดก็สมัยนี้ก็จะแบบมีไฟ แต่จริงๆอ่ะ ในเนื่องจากว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น gaming คอมพิวเตอร์นะคะ ก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ แต่สำหรับงานตัดต่อก็ใช้ได้นะคะ ชีก็มาหาความรู้ที่หลังอะนะ แต่สิ่งที่พลาดอย่างหนึ่งนะคะ ในการซื้อโน๊ตบุ๊กของชีนะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าคืออะไร คือน่าจะแบบน้อยคนมากๆที่ซื้อโน๊ตบุ๊กมาแล้ว เรารู้สึกว่าพลาดกับสิ่งที่ซื้ออะเพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะหาข้อมูลก่อนไปซื้อถูกต้องไหม แต่สำหรับของชีนะคะ ก็คือแบบมีความรีบ มีความจำเป็นที่ต้องใช้ แล้วก็ไม่มีเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตอนหกโมงเย็นทางห้างไอคอนพลาซ่านะคะ คอมพลาซ่า ร้านคอมพลาซ่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หกโมงเนี่ยเขาจะเริ่มปิดให้บริการนะคะ ไปประมาณอีก สองถึงสาม สัปดาห์จะไม่ผิดนะคะ จำไม่ได้นะคะ ประมาณ สองสาม สัปดาห์ก็คือจะปิดเลย คือเชียงใหม่ตอนนี้เขาจะปิดเมืองแล้วนะคะ ยกเว้นแต่ร้านพวกร้านสะดวกซื้อธนาคารอะไรเงี้ยก็จะไม่ปิดนะคะ ตลาดสดก็เรียกว่าน่าจะปิดไปแล้วนะคะ ก็ชีก็รีบมากก็เลยไปซื้อมา ก็อย่างที่บอกก็ไปได้ตัวนี้มานะคะ Lenovo ตัวนี้ใครเคยใช้บ้างเอ่ย ให้ถ่ายเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ให้ถ่ายเนาะว่าที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าพลาดที่สุดคืออะไร ตัวนี้นะคะเชี่ยวกลับมาบ้านดูแล้ว กำลังจะเอามาตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ปรากฏว่า หาช่องเสียบ sd card ไม่เจอ เพื่อนๆรู้ไหมว่าคอมสมัยใหม่อ่ะบางตัวไม่มีช่องเสียบ sd card อ่ะ คือแบบมันจริงอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็จะมีแค่ อ่ะฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่ช่องไอ้ตัวเนี้ย ชีไม่รู้ช่องใส่อะไร เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น นี่ ก็เป็นช่อง ยู เอส บี ต่างๆนะคะ ช่อง เอช ดี เอ็ม แอล เอ้ย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ อะไรอ่ะ ก็คือชี้ดูแล้วอ่ะ แล้วแบบ เฮ้ย มันไม่มีแบบช่องเสียบ sd card อ่ะ ชีก็เลยแบบไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า รุ่นเนี้ยมีช่อง sd card หรือเปล่า ก็เลยมีคนมาเขียนแบบรีวิวนะคะ บอกว่าเนื่องจาก Lenovo Idea สามสี่ศูนย์ IdeaPad สามสี่ศูนย์ เนี่ยไม่มีช่องเสียบ sd card จึงต้องหา card reader มาใช้เสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีก็แบบ เอ้ยทำไงดีวะ คือเราต้องใช้งานมันเกี่ยวกับงานตัดต่อวิดีโออะไรอย่างงี้ตลอดนะคะ คือใครก็ตามที่เล่นกล้องนะคะ กล้องตัวใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ sd card นะคะ คือก็คือตัวนี้ เนี่ย นะคะ แต่ปรากฏว่าเราซื้อโน๊ตบุ๊กตัวนี้มาแล้วมันไม่มีช่องเสียบ sd card อะจะทำยังไง มีใครแบบพลาดเหมือนกันบ้างนะคะ คือ อืม <laughs> อ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทำยังไงคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือไปซื้อ card reader มานะคะ ชีไปซื้อมาแล้วมีของโอเคอร์ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็สั่ง Shopee หรือว่า Lazada มาก็ได้นะคะ ก็เอาไว้เสียบทุกครั้งนะคะ เวลาเราจะใช้งานเจ้า sd card ตัวนี้นะ อ่า แล้ววิธีที่สองนะคะ ก็เอาไปเปลี่ยนใหม่ ก็คือไปเริ่มซื้อใหม่อะไรให้เรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเพื่อนๆนะคะ จะแก้ปัญหานี้ยังไง <laughs> สำหรับชีนะคะ ก็ติดต่อทางร้านไปนะคะ พอดีว่าเจ้าของร้านนะคะ เขาก็ใจดีนะ เขาก็ยอมที่จะให้ชีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ แล้วตอนนี้ชีก็แบบโทรไป แล้วก็บอกว่าพี่คะ มีรุ่นอะไรให้เลือกอีกบ้าง ชีก็แบบมา search พี่เขาบอกว่ามี เอช พี นี่นี่นะ ราคาต้องบวกเพิ่มอีกพันนึง ชีก็เลยเอารุ่นนี้นะคะไป search ดูแล้วก็คิดว่าเออมันน่าจะโอเคนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยสั่งให้ทางร้านนะคะ ลงโปรแกรมให้แล้วก็คือทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยหมดแหละ ก็คือถ้าเสร็จแล้วให้เขาโทรกลับมานะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาเข้าไปสองรอบอะครั้งแรกเข้าไปสั่งโน๊ตบุ๊กแล้วก็รอให้เขาลงโปรแกรมอะไรเงี้ย แล้วก็แบบขับรถไปที่ที่อื่นอะไรเงี้ย ชีรู้สึกว่ามันเสียเวลานะคะ ก็เลยโทรไปหาเขาแล้วก็ ให้เขาอะจัดเตรียมโน้ตบุคให้เราไปเลยดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักนะคะชีก็จะไปเอาโน้ตบุคตัวใหม่มานะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวชีจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตัวใหม่เป็นยังไงบ้างแล้วมันจะโอเคมากน้อยแค่ไหนนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวชีจะเอาตัวใหม่มาให้ดูค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ชีก็มาพร้อมกับคอมใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า นี่ นี่นะคะ เอช พี นะคะ สีเขียว จริงๆเขามีสองสีนะคะ คือสีม่วงกับสีเขียว แต่ อืม ชีก็อยากได้สีม่วงนะ แต่เขามีแค่สีเขียว เพราะสีม่วงหมดแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดดูกันเลยดีกว่า ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ดูว่าจะบูสต์เครื่องใช้เวลาสักกี่วินะคะ ขึ้นแล้วเหรอ อู้ เร็วจัง นี่นะคะก็จะเป็นคอมใหม่ของชีนะคะ หน้าเราดำทันที <laughs> นี่ค่ะ ก็ไปรับมาแล้วนะคะ คอมที่เราจะใช้ตัดต่อวิดีโอนะคะ ครั้งต่อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งน่าจะเร็วขึ้นนะคะ กว่าไอตัวตัวเก่านะคะ ของที่ได้แถมมานะคะ ก็จะมีพวกเมาส์นะคะ แล้วก็มีกระเป๋านั่นเอง เมาส์นะคะ ชีก็ต่อรองเขานะคะ ว่าขอเป็นเมาส์ไร้สายได้ไหมคะ เพราะว่าเอาจริงๆไม่เคยใช้เมาส์ไร้สาย อ่ะไม่เคย ไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้นะ คือไม่เคยมีของตัวเอง <laughs> ก็เลยขอมาเป็นเมาส์ไร้สายนะคะ เขาก็โอเค ซึ่งคิดว่าราคามันก็น่าจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เขาก็เลย อนุญาตนะคะ ตามหลักคนทำธุรกิจเนาะ คือถ้าราคามันใกล้เคียงกันหรือว่ามันไปกันได้ ก็แลกกันได้แหละ <laughs> ส่วนนี่ก็ได้เป็นกระเป๋า เอช พี นะคะ นี่ โอเค กลับมาซะเย็นเลยนะคะ <laughs> อ๋อจะบอกว่า คือตอนนี้ทุกที่นะคะ ร้านอาหารปิดกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่างคอมพลาซ่านะคะ ที่ชีเพิ่งไปมา ก็คือเขารีบขนของกันออกหมด คือทุกร้านเลยนะคะ เพราะคอมพลาซ่าคือทั้งตึกอ่ะ เขาจะปิดล็อก คือไม่ให้ ใครเข้าไปทำอะไรเลย เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการแต่ละเจ้าเลยเขาก็จะรีบขนของออกมา มาสต็อกที่บ้านบ้าง หรือว่าใครมีหน้าร้านอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย ก็จะเอาไปไว้ข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีทั้งบริการส่งอะไรเงี้ย คือทุกคนต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะ แล้วอย่างตอนเย็นเนี้ยเราก็จะหาข้าวกินยากละ คือหลังจากหกโมงเป็นต้นไป ร้านอาหารนะคะ ที่เปิดอยู่เนี่ยเขาก็จะให้แบบเอาเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะใช่ไหม แล้วก็สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ เพียงแต่ห้ามนั่งทานที่ร้านนะคะ อ่า ก็ สถานการณ์เชียงใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ๊ะทำไมเราพูดเรื่องคอมแล้วก็กลายมาเป็นสถานการณ์เชียงใหม่ได้ โอเค สำหรับการรีวิวของการซื้อคอมยังไงให้ผิดพลาดนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นความสะเพร่าของเราก็ก็ว่าได้นะ แต่เอาจริงๆอ่ะเราก็จะบอกเขาอ่ะเนาะว่าเราอ่ะไม่ได้ซื้อคอมบ่อยๆ คือเชียร์ซื้อคอมล่าสุดเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้ว เอาละค่ะ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อโน๊ตบุ๊กนะคะ เอาไปไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะคะ ตัดต่อวิดีโอ หรือว่าเอาไปทำงานอะไรต่างๆ ก็เลือกดูที่เหมาะสมกับที่เราใช้งานนะคะ ก็ก่อนออกจากร้านก็ตรวจสอบอะไรให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าชี้แล้วกันเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย